สี่ สามสอง and action ไปพร้อมกันเลยแพ้ขึ้น
เบื้องหลังหนังดี Mono Original วันนี้เราก็กำลังอยู่กับซีรีส์ที่มีชื่อว่าชะตา ชาตา ซึ่งเบื้องหลังที่เราจะพาไปดูในวันนี้ครับเป็นฉากตกน้ำของเพชรแท้ รับบทโดยน้องไอซ์ โดยมีทันและชาเนี่ยกระโดดลงไปช่วยครับซึ่งการถ่ายทำอะครับแน่นอนเราจะไปถ่ายคลองจริงๆเนี่ยมันก็ดูท้าทายระบบเกินไปนิดหนึ่งเราก็เลยต้องมาถ่ายกับสระน้ำครับที่มีผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิด
กูชอบมาก มีคนเข้าช้ากว่านี้ดิ แม่งเฮียบี้จะทิ่มหูไอ้นิวแล้ว
และสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าอีเมรอนของเรา <laughs> หมายถึงน้องเพชรแท้ของเราเนี่ยไปทำยังไงถึงตกน้ำครับและทันกับชาเนี่ยจะช่วยไว้ได้หรือไม่ก็ไปติดตามได้ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าชะตา ชาตา
สอง and ฮะ แอ็กชั่น อ่าแหหลุดแหหลุดแหหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนครับ